สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่channel YouTube มีเฮง Channel มีเฮ มีเฮง มีแหง ต้องมีเฮง Channel เท่านั้นค่ะ มาที่ศึกฟุตบอลประจำวันพุธที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นเกมพบกันระหว่างทีมอาร์เซนอล เปิดบ้านรับกันเมียนทีมวิมเบิลดัน ในการแข่งขันฟุตบอลลีกคัพอังกฤษ โดยคู่นี้นะคะจะเริ่มแข่งขันกันในเวลาตีหนึ่งสิบห้านาทีตามเวลาประเทศไทยค่ะ เจ้าบ้านอาร์เซนอลนะคะ มิเกล อาร์เตต้าค่ะ นัดนี้น่าจะพักตัวหลักๆนะคะ ปล่อยให้นักเตะหน้าใหม่ๆได้ลงสนามกันบ้างค่ะ ซึ่งผลงานที่ผ่านมานะคะ ยังทำได้ไม่ดีเท่าไหร่เลย ตั้งแต่เปิดฤดูกาลมา นัดที่ผ่านมานะคะ ออกไปเยือนทีมเบิร์นลี่นะคะ เบียดเอาชนะมาได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ ทำให้ขึ้นมาอยู่อันดับที่ สิบห้า ในขณะนี้ค่ะ ผลงาน ห้า นัดที่ผ่านมานะคะ ชนะ สอง แพ้ถึง สาม ครั้งด้วยกันค่ะ ส่วนทางทีมเยือนวิมเบิลดันนะคะ จากลีกวันค่ะ ลงเตะ แปด นัดชนะ สาม เสมอ สาม แพ้ สอง ครั้งอยู่อันดับที่ เจ็ด ค่ะ ถือว่าทำผลงานได้ดีเลยสำหรับในลีกวันนะคะ นัดที่ผ่านมาค่ะ แพ้คาบ้านให้กับทีมพรีมัสนะคะ ศูนย์ประตูต่อหนึ่งค่ะ ผลงาน ห้า นัดหลังนะคะ ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ไป หนึ่ง ครั้งด้วยกันค่ะ สำหรับทั้งสองทีมนี้นะคะ ราคาเปิดมาที่เจ้าบ้านเป็นต่อ สอง ลูกควบ สองลูกครึ่งค่ะ ดูจากราคาแล้วนะคะ เจ้าบ้านเหนือกว่าอยู่มากในเกมนี้ น่าจะเป็นทีมอาร์เซนอลนะคะ ที่เปิดเกมรุกเข้าใส่ตลอดทั้งเกม แต่ดูจากฟอร์มการเล่นในช่วงนี้ของทีมอาร์เซนอลนะคะ และเป็นฟุตบอลถ้วยแล้ว ทีมเยือนน่าจะมาวิ่งสู้ฟัดนะคะ ทำให้เจ้าบ้านเล่นลำบากค่ะ ผลงานออกมาสำหรับเกมนี้นะคะ น่าจะยิงกันไม่ขาด และผลต่างประตูได้เสียไม่น่าจะเกิน สอง ลูกค่ะ สำหรับในช่วงนี้นะคะ มีกิจกรรมพิเศษให้เพื่อนๆร่วมสนุกค่ะ เพียงแค่เพื่อนสมาชิกทุกท่านเลือก สาม คู่จาก สี่ คู่ด้านบน ทายถูกทั้ง สาม คู่เต็มๆนะคะ รับไปทันที หนึ่งพัน บาทค่ะ ส่วนท่านใดนะคะที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกก็สามารถร่วมสนุกได้เหมือนกันค่ะ เพียงแค่แคปภาพกดติดตามแล้วเลือกคู่ที่ใช่ใจที่ชอบ ส่งมาที่ ไลน์ แอท เฮงแปดแปด ค่ะ หรือดูกติกาเพิ่มเติมที่ใต้คลิปด้านล่าง ถูกปั๊บรับยุทธพร้อมเครดิตทันที สามร้อย บาทฟรีๆกันเลย อย่าพลาดนะคะ ก่อนจากกันในวันนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ กับช่องมีเฮง Channel มีเฮ มีเฮง มีแห่ง ต้องมีเฮง Channel เท่านั้นค่ะ